เราโรงเรียน อนุบาลศูนย์ศิลปาชีพบางไทร
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เด็กๆอยู่บ้านเป็นไงบ้างคะลูก วันนี้นะคะครูอ๋อยก็จะมาสอนเด็กๆทำกิจกรรมค่ะนะคะ เราได้เรียนรู้กับครูปุ๋ยไปแล้วนะคะ เรื่องดินหินและทรายนะคะ วันนี้ครูอ๋อยก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับงานศิลปะนะคะ ก็คือการเพ้นหินนั่นเองนะคะ เพ้นหินเป็นรูปยังไง นี่ค่ะ หินนะคะ ก็จะมีหินแม่น้ำนะคะ แล้วก็เราก็นำมาทำเป็น รูปร่างต่างๆที่เราอยากทำนะคะ ในรูปแบบที่เราอยากทำนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีไหมคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็เลือกหิน หินนี้เป็นหินลักษณะหินของหินแม่น้ำนะคะ เราเลือกเอาเลย เราอยากได้รูปร่างอะไร เราอยากได้ทรงอะไรนะคะอันดับแรกเลยคือหิน แล้วก็2นะคะ สีน้ำนะคะ สีโปสเตอร์นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือพู่กันค่ะ พู่กันนะคะ เราเตรียมน้ำ เตรียมหิน เตรียมสีนะคะ แล้วก็มีพู่กันนะคะ เดี๋ยวเรามาลอง ลงมือทำกันเลยดีไหมคะ ดูนะคะ เด็กๆต้องจินตนาการก่อนค่ะ เลือกลวดลายของหินหรือเลือก หินก่อนว่าเด็กๆอยากทำอะไรนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำอะไรคะ นี่ครูเลือกมา1ชิ้นนะคะ อยากจะทำเป็นเหมือน แฮมเบอร์เกอร์นะคะ เราก็จะได้ลงมือทำกันนะคะ ดูนะคะ ลวดลายของหินนะคะ ส่วนทรงของหิน เขาก็จะมีทรงที่นูนขึ้นนะคะ อันดับแรกเลยเด็กๆก็ ใช้สีขาวลงพื้นไปก่อนนะคะ ลงพื้น ถ้าคนไหนที่ยังไม่ถนัดนะคะ เราอาจจะ ใช้ดินสอล่างไปก่อนก็ได้นะคะ เด็กๆเคยทานแฮมเบอร์เกอร์กันหรือเปล่าคะ น่าจะหลายคนน่าจะเคยทานแล้วเนาะ ก็จะมีรูปทรงข้างบนแบบนี้มันต้องมีใบที่หงิกงอนิดนึง เพื่อทรงเขาจะได้สวยงามนะคะ เราอยากมีผักหลาย ชิ้นเราก็ใส่ลงไปค่ะ หลายๆโซนเลย หลายๆช่วงเลยนะคะ เพิ่มสีขึ้นมาได้ค่ะ เราใช้สีเข้มๆเลยนะคะ ไม่ต้องผสมน้ำเลย เพราะว่าสีของเราเป็นสีน้ำอยู่แล้วนะคะ สีโปสเตอร์ ต่อไปเป็นโซนที่เป็นขนมปังค่ะ ขนมปังข้างบนจะเป็นสีส้มใช่ไหมคะ แต่เรามีโทนสีก็คือมีสีแดงกับสี แม่สีหลักๆของเรานะคะ สีอะไรเอ่ย ที่ผสมกันแล้วกลายเป็นสีส้ม แล้วก็มีสีเหลืองค่ะ สีเหลืองแค่นิดหน่อยพอ ดูนะคะ เสร็จแล้วเราก็ผสมเลยค่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็นสีส้มนะคะ ส่วนสีส้ม แล้วเราก็มาระบายลงเลยค่ะ ระบายที่ ก้อนหินของเราเลยนะคะ นี่เราก็ได้ส่วนหน้าของ เบอร์เกอร์แล้วนะคะ เสร็จแล้ว เรารอให้สีหมาดนิดนึงนะคะ เราก็จะมาตกแต่ง ให้สวยงาม ระหว่างที่เรารอให้แฮมเบอร์เกอร์ของเราสีหมาดนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นพี่ตุ๊กตาตัวนี้นะคะ นี่หน้าตาค่ะ นี่ตัวนี้เลยนะคะ เราก็เลือกทรงหินของเราค่ะ หวยเลือกไว้แล้วนะคะ หินในลักษณะของหน้าก็คือจะเป็นรูปแบนนะคะ ก่อนอื่นเลย เราก็ใช้สีขาวค่ะ ตอนนี้คุณครูลงพื้นไว้แล้วสีขาวเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ ทีนี้นะคะ เราก็ดูค่ะ ว่าเอ๊ะเราจะทำหน้าตาเขายังไงใช่ไหมคะ หน้าตาของเขาส่วนมากเลยเราเน้นที่สีดำนะคะ เด็กๆก็ใช้สีดำเลยค่ะ สีน้ำสีดำเลยนะคะ แล้วก็เขียนลงไปเลยค่ะ แต่ถ้าเรายังไม่ชำนาญก็อย่างที่คุณครูบอกนะคะ เด็กๆสามารถทำไมคะ ใช้ดินสอร่างก่อนได้นะคะ เสร็จแล้วเรามีตาแล้วใช่ไหมคะ ต่อไป ขอเป็นรูปปากค่ะ ปากเราก็มองได้เลยค่ะ ว่าเราอยากทำปากยังไง เราก็ร่างเลยค่ะ นี่เลย เอาปากให้ยิ้ม ปากให้หัวเราะ ปากอะไรเด็กๆก็สามารถทำได้เลยนะคะ มีตา มีปากแล้วมีอะไรคะ มีคิ้วนะคะ นี่คิ้วอยู่บนเหนือตาเลยค่ะ เขียนให้คิ้วสวยเลย คิ้วสองข้างเหมือนกันนะคะ สีแดงนะคะ สีแดงของมาป้ายที่จมูก รูปหน้านี้ก็จะมีโซนสีแดง เป็นจมูกนะคะ แล้วก็จะมี ตาสีขาวข้างในนะคะ เพื่อเราจะได้มีแววตา สีนี้เราค่อนข้างที่จะแห้งไวอยู่นะคะ จิ้มลงไปเลยค่ะ เป็นแววตา เด็กๆก็จะได้สมาธินะคะ แล้วก็ได้จินตนาการ เลือกรูปที่เราชอบเลยนะคะ เราชอบรูปไหนเราก็เลือกเอารูปนั้น วาด หินของเราหาได้ง่ายค่ะ แถวบ้านเราที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะมีการจัดสวนนะคะ เราสามารถไปขอกับคุณพ่อคุณแม่ได้ หรือเราเก็บในสวนที่ต่างๆได้นะคะ โอเคไหมคะเด็กๆ นี่คือง่ายๆนะคะทำเป็นรูปหน้าง่ายๆเลยแล้วแต่เรามีจินตนาการเลยนะคะ พอเราเสร็จจากรูปหน้าแล้วเห็นไหมคะ อันนี้นะคะเป็นเบอร์เกอร์ที่เราทำไว้นะคะเราก็จะมาแต่งเบอร์เกอร์ของเราให้เกิดความสวยงามนั่นเองนะคะโดยการที่เราจิ้มสี สีดำนะคะ จิ้มลงไปเลยค่ะ ให้เป็นจุดกระจายทั่วเลยนะคะแล้วแต่เราจินตนาการเลยค่ะ เราเพิ่มสีขาวให้นิดนึงเพื่อความโดดเด่นของจุดของเรานะคะ นี่เราแต้มไปตรงกลางเลยค่ะ นี่เบอร์เกอร์ของเราต้องมีสีสันที่น่ารับประทานนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเอาให้ทั่วเลยนะคะ จะได้เหมือนเบอร์เกอร์ของเราที่เราเคยไปทานกันนะคะ เด็กๆคะเป็นไงบ้างคะงานศิลปะของครูอ๋อยนะคะจากที่เราได้รู้เรื่องของหินดินหินทรายแล้วนะคะครูปุ๋ยบอกว่าดินมีประโยชน์อะไรหินมีประโยชน์อะไรทรายมีประโยชน์อะไรนะคะอันนี้เป็นงานศิลปะนะคะเราสามารถนอกจากที่เราจะเอาหินมาสร้างบ้านได้ใช่ไหมคะเรายังสามารถนำมาทำเป็นงานศิลปะเล็กๆน่ารักน่ารักไว้อวดเพื่อนๆได้นะคะเดี๋ยววันนี้ครูอ๋อยคงลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปใหม่เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ